สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องกินพะโล้ขาหมู กับทอดกุนเชียง ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว เบิร์ดอยู่ซ้ำนี่ คิดเมนูไม่ออกแล้วไหนจะสิกินอย่างพี่น้องเอ้ย ก็เลยซื้อขาหมูมา ต้มตั้งแต่เช้าแล้วพี่น้องไอ้ตุนให้มันอันนั้นมันเปื่อยไหม มาเด้อค่ะเด้อผู้ใดได้อะไรกินเที่ยง ขนาดว่าต้มเป็นสามสี่ชั่วโมงแล้วนะนี่ ไอ้ขาหมูก็ไม่ใช่ว่าขาหมูที่เป็นขานะ ขาหมูที่เขาสับในโลตัสเป็นท่อนๆๆนะพี่น้องแนทซื้อแบบนั้นมาไม่ได้ยกขามาว่าจะไปหาดูหน่อไม้อยู่เห็นเพื่อนไปหาทำไมยังมีหน่อไม้ออกอยู่ฮึบ่แม่มันหมดหน้าแล้วเตี๋ยเดี๋ยวเดินแนทขอหันกล้องมาทางนี้หน่อยเนาะมันไปทางนู้นโทษไข่ว่าจะเดินไปดูอยู่เน็ตว่าคิดว่าเห็นเมื่อวานไปร้านค้าเขายังไปตัดมาแม่เน็ตเลยถามเอาบ่มันบ่แม่นเบิดหน้าเราบ่เนาะโอ้หน่อไม้คือยังมีอยู่เถอะเด็กอยากได้มาไออันนั้นต้มกินกับน้ำพริกกะปิแม่จ้ะเป็นตาแซ่บก็เลยว่ากินข้าวเสร็จจะลองไปเดินดูหรือว่าไงกินแต่หมูแต่ไก่ก็เบื่อพี่น้องเอ้ย อย่าว่าแต่เราเบื่อเด็กน้อยมันก็เบื่อ นะสิเฮ็ดอีหยังให้เพื่อนกินตอนเช้าตื่นมา ว่าจะซื้อปลาหมึกเมื่อวานปลาหมึกก็บอกมา มีแต่กุ้งกุ้งกุ้งก็เพิ่งจะหมดไปก็เลยว่าจะซื้อปลาหมึกมาผัดกะเพราให้เขากินว่าสันบ่มีปลาหมึกซ้ำ เป็นปลาหมึกกล้วยอ่ะพี่น้อง มันไม่ปลาหมึกที่ว่าเป็นหนวด อยากได้ปลาหมึกกล้วย มันไม่เหนียว ช่วงนี้ดูของทะเลขาดตลาดไหม ร้านที่เน็ตไปซื้อประจำก็ปิดร้านเป็นอะไร วันนี้กินช้าแล้วเนี่ยอาหารเที่ยงทุกทีกินเร็ว มันไม่หิว สงสัยจะ เหนื่อยด้วยมั้งเพลียๆมั้ง เพิ่งจะกิน ทุกทีสิบสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงเนี่ยจะกินแล้วนี่เกือบ จะเที่ยงแล้วเนี่ยเพิ่งกิน เมื่อคืนเน็ตไม่เปิดพัดลมเลยหนาวหนาว อุดรเริ่มหนาวแล้ว ที่บอกอย่างเลยว่า ตั้งแต่พ่อใหญ่ไปเน็ตไม่เปิดแอร์จักเถื่อ ไม่ใช่ว่าขี้เหนียวแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีปัญญาจ่ายค่าไฟนะ เน็ตบ่ค่อยมักแอร์พี่น้อง ถ้าไม่ติดว่าพ่อใหญ่อัน ต้องเปิดนี่เน็ตบ่เปิดเลยแอร์เน็ตจะใช้พัดลม มันเหนียวแม่ แกขี้ร้อนแกเลยต้องเปิดแอร์ ขนาดเปิดแอร์บางทียัง อะไรยังร้อนอยู่ เน็ตเป็นคนที่ อะไรอะ ขี้หนาว แล้วแอร์น่ะเปิดแล้วเน็ตรู้สึกเหนียวตัว คนบางคนมันนอนเข้า ให้หัวอาหารไม่ค่อยกินเนี่ยซิมบ้านะ ถ้าไม่นุ่ยดิ ไม่กิน มานอนเฝ้าแม่ เขาก็จะเบื่อแล้วนะว่า แต่นัทก็ไม่ได้ให้ทุกวันนะหัวอาหาร ให้สลับกับข้าวบางวันก็ให้ข้าวเขา พี่ๆอ่าพี่ในหมู่บ้านพวกบรรดา พี่บ้างน้องบ้างเนาะเขาเห็นเขาถามแนทว่าซิมบ้าให้กินอะไรทำไมคนสวย อันนั้นก็บอกให้กินปกตินี่แหละเพียงแต่ว่าเวลาอาบน้ำแนทก็จะแปรงขนให้เขา เวลาเช็ดตัวขนแห้งแนทก็จะมาแปรงขนซ้ำมันก็เลยทำให้ขนซิมบ้ามันแตกกระจายมันก็เลยจะดูสวยนะพี่น้อง อาหารแนทก็ให้เพชรเพชรดีกรีธรรมดาอาหารหมานี่แหละแต่ว่าเป็นยี่ห้อของสุนัข พันธุ์โกลเด้นเน็ตไม่ซื้อพันธุ์อื่นให้เขากิน อ้วนจนจะเป็นอูงแล้ว บึงว่าอ้วน อัน ถ้าเป็นข้าวก็จะให้พวก อ่า ไก่บางทีก็เลือดไก่อย่างซีพี่น้องหรือเป็นหมูอย่างไร แต่ไก่จะไม่ให้เขากินเยอะ กลัวเขาอะไรล่ะ มันเป็น เขาเรียกเพราะว่าหมอบอกว่าหมาไหนให้ไก่กินไก่เยอะมันไม่ดี มีการไม่ให้กินไก่เยอะไปซื้อเลือดไก่ไม่กิน หมาพันธุ์แบบนี้มันรักษายากไปน้อง กินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ถ้าป่วยขึ้นมาเนี่ย ค่ารักษาแพงกว่าคนอีก ยังดีว่าเขาฉีดวัคซีนครบ เขาไม่ป่วยเขาป่วยทีเดียวที่เน็ตว่าเน็ตเอารูปลงมา รูปลงให้ดูนั่นแหละอันนั้นความดื้อความซนของเขา ไปเล่นน้ำสกปรก เขาไม่ได้ป่วยอ่าแบบเป็น อะไรภายในเขาป่วยเพราะว่าเขาไปเล่นคุกน้ำแล้วไปเจอพวกตัวตัวไรมันใส่มันเข้าไปใช้ตามผิวหนัง แต่ว่า ป่วยนอนซึมนะเขาไม่เป็นเพราะเน็ตให้เขาฉีดวัคซีนครบแล้ว นอนเฝ้าแม่ เดี๋ยวแม่จะให้ดู ออดปัดเนี่ย ดูที่นอนความที่ว่าอ้วน กระดิกหาง ต้องนอนแบบนี้ถ้าว่านอนท่าอื่นน่ะไม่ได้ ท่านี้ดีที่สุดสำหรับซิมบ้าแล้วเพราะเขาอ้วน อ้วนไหม อ้วนหรือหล่อหล่อหรืออ้วน อยากกินข้าวเหรอ จะเอาข้าวเหรอ ทำไมหัวอาหารตัวเองไม่กิน มาขอ ชื่ออะไรเราอะ ไปแล้วพี่น้อง ซิมบ้ามาขอข้าวไม่ยอมกินหัวอาหารเขาจะเบื่อแหละเดี๋ยวนี้จะไปทำข้าวให้เขากิน เบื่อ อยู่นิ่งๆนี่แหละจ้าเวลาอาบน้ำเนี่ยก็จะแปรงขนให้ขนเขาก็เลยจะแตกมันก็จะดูสวย ปวนปวน อ่าเดี๋ยวแม่ทำข้าวให้กินนะ ไปแล้วเด้อจ้าฝากคลิป อ่านี้ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะขอตัวไป ไอ้โอ้โอ้โอ้กล้องกล้องกล้องไม่โฟกัส ไอเก็บโต๊ะอาหารแล้วก็จะทำข้าวให้ซิมบ้าก่อนเขาไม่กินข้าวเลยเมื่อเช้านี้ให้หัวอาหารไปเขาเบื่อไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า